มายังวะ
เอายัง
ยังไม่มาดิ
เหยียบสายครับเหยียบสาย
โอเค
เข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปหน่อยเข้าไปหน่อย
ระวังฝ้า
ไป
ก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอน้ำก่อนพี่
ฝ้า
ใครมีเหล็กอะไรก็มาแทงฝ้าอย่างเงี้ยผมสร้างเป็นอะไรอ่ะบอล
ฝ้า
น่าจะเป็นไม้เนี่ยเหรอไม้ทั้งหมดเลยมาแล้ว น้ำมาแล้วน้ำมาแล้วไปพี่ไปเดินเข้าไป ผมสร้างเป็นอะไรไม้ไม้ทั้งหมดเลยฮะ
ไม่ใช่แค่นี้เจ้า
เออเส้นนี้เส้นนี้แหละมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เข้าไป เดินเดิน
ไม่แรงเจ้าไม่แรง มามาให้พ้นมาให้พ้นฝ้าออกมาให้พ้นฝ้า มาข้างล่างมาให้พ้นฝ้า ข้างล่างมาให้พ้นฝ้า ข้างล่างมาให้พ้นฝ้า โดนเพื่อนโดนเพื่อนโดนเพื่อน
แล้วแล้วแล้วเส้นนี้สุดแล้ว
เดินไปเดิน
พี่พี่พี่กันนะพี่พี่กันให้ พี่กันให้เลย
โอ้โห
พี่มองไว้นะพี่
โอ้โห
นั่งลงหน่อยไหมพี่
นั่งนั่งนั่งเฮ้ยหลังคาทะลุแล้วมันเปิดแล้ว บอกบอกให้ขึ้นมาตรงนี้เลยดีกว่า ไหลไหลหัวเลย ขึ้นได้แล้ว
กดฉีดนี่ให้มันดับก่อนพี่เก๋ใจเย็น
ระวังนะครับระวัง
มึงลองฉีดหลังคามันทะลุยังให้มันทะลุไป ฉีดไหมหลังคาถึงไหม
ไม่ถึงไม่ถึง
โอเค
ทะลุแล้ว
ไม่ถึงเดิน
โจ้ระวังร่วงเว้ย ไม่ไหวมั้งโจ้เฮ้ย หล่นใส่หัวนะเฮ้ยระวัง
มันจะซ่าซ่ากูหรืออะไรป้าป้าป้าเฉย
ป้าเฉย เฮ้ยเสื้อน้ำร้อน
ไปเดิน
ระวัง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 
เหยียบป้ายหมดเลย
พี่กัน เอาหัวเขา
เดินก่อนเดิน
เดินไปไหน
เดินเดินเข้าไปได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้มาดูหนังเนี่ย ร้อนมากโจ้ โอ้โห โคตรร้อนอ่ะ ยังมีกระตู้อีก โอ้ย ร้อนโจ้ หาคนเปลี่ยนอีกแล้ว ใส่ถุงมือแล้วหาคนเปลี่ยนเลยครับ